สนับสนุนโดยสมุนไพรวิทอเว สวัสดีครับ นี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์นะ 12:15 ทางช่อง PPTV 36 FC สามารถไปรับชมได้นะ ที่เวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์ถ้าไปดูที่เวทีไม่ได้ ก็เปิด PPTV 36 ดูทางบ้าน วันนี้นะหงแดงมีฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้ พร้อมคอมเมนต์เด็ดๆ มาฝาก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะ มวยดีวิถีไทย PPTV 36 19 พฤศจิกายน เอกบูรพาโอลูกอูเจอกับพลอยทวีศักดิ์จรระเว 124 ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มการชกเป็นอย่างไร
คู่ที่ 1 ชกกันในน้ำหนัก 124 ปอนด์ เอกบุรพา โอลูกอู พบกับพลอยทวีศักดิ์จรเว เอกบุรพาเป็นนักมวยอายุ 26 ปี จากจังหวัดสุรินทร์ ไฟท์ที่ผ่านมาชนะคะแนนอภิสิทธิ์ สอสมนึก แพ้น็อกเบอร์แดดไฟท์เนชั่นหัวหิน ส่วนคู่มวยของเอกบุรพาพลอยทวีศักดิ์เป็นนักมวยอายุ 19 ปี จากอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกหนึ่งลูกเจ้าพ่อเขาขาด แพ้คะแนนก้องนภา BCK ยิม
เอกบูรพาเนี่ยซ้ายนะไฟเตอร์เปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่พลอยทวีศักดิ์เนี่ยไฟเตอร์เหมือนกันเปิดเกมเป็นมวยขวานะแข้งขวาหนักแรงแข้งซ้ายหน้าดีขวางหน้าศอกระยะประชิดในเหนียวแน่น ครบเครื่องนะหงแดงมองว่าครบเครื่อง มวยคู่นี้นะไฟเตอร์เปิดเกมเก๋าเกมนี่เอกบูรพาขณะที่สดแรงขึ้นมาพลอยทวีศักดิ์มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่พลอยทวีศักดิ์มองว่าพลอยทวีศักดิ์เนี่ยดูว่าเร็วกว่าคล่องตัวกว่าขณะที่เอกบูรพาช้าวันนี้นะมองว่าช้ากว่าจะหาไม่เจอสุดท้ายจะแพ้พลอยทวีศักดิ์จรระเวสนุก มาที่คู่สองคู่สองน่าสนใจลูก้าเซเว่นมวยไทยนะเจอเพชรแท้สสต้อย8ริ้ว135ไปดูฟอร์มล่าสุดเป็นใครมาจากไหน
คู่ที่ 2 ชกกันน้ำหนัก 135 ปอนด์ลูก้าเซเว่นมวยไทยพบกับเพชรแท้สอสอต้อย8ริ้ว ลูก้าเป็นนักมวยอายุ 23 ปีจากประเทศอิตาลี ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรเมืองคานตาลักกี้นัทธิชา ชนะน็อกสิงห์พยัคฆ์สอตระกูลสิงห์คู่ชกของลูก้าคือเพชรแท้เป็นนักมวยอายุ 22 ปีจากอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา
ทั้งคู่เป็นมวยขวานะเปิดเกมลูก้าเนี่ย23จากอิตาลีนะโอ้โหซ้อมอยู่เซเว่นมวยไทยระยองเรื่องของอาวุธมวยไทยไม่ต้องห่วงเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกคมในก็เหนียวแน่นถือว่าเป็นอิตาลีชกมวยไทยอาวุธมวยไทยดีมากๆขณะที่เพชรแท้นะเพชรแท้เนี่ยขวานะแข้งขวาแรงในดีมาก เสียบแทงเสียบแทงเตะขวาต่อยขวาเป็นมวยรูปร่างดี วันนี้นะมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรแท้วันนี้เพชรแท้จะต้องปิดเตะขาต่อยหมัดของลูก้าให้ได้ แล้วใช้ในที่ดูดีกว่าเดินเสียบเดินแทงวันนี้ หงแดงชอบไปที่เพชรแท้เพชรแท้มองว่าอาวุธมวยไทยดูหลากหลายกว่าวันนี้ปิดวงนอกในเดินเสียบเดินแทงจะเบียดเฉือนชนะ ลูก้านักสู้จากอิตาลีสนุก FC ชอบนะกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่คู่3คู่3เนี่ยสี่กัก ซูจีบะหมี่เกี๊ยวเจอเพชรสีคิ้วก่อกัมปนาท สี่กักเพชรสีคิ้วเป็นใครมาจากไหนฟอร์มการชกเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกัน
ส่วนรองคู่เอกชกกันน้ำหนัก 136 ปอนด์ สี่กักชูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับเพชรสีคิ้วกกรรมนาถ สี่กักเป็นนักมวยอายุ 19 ปีจากจังหวัดสกลนคร ไฟล่าสุดชนะน็อกสาธิตลูกถ้ำเสือ แพ้น็อกเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์ส่วนคู่ชกของสี่กักคือเพชรสีคิ้วเป็นนักมวยอายุ 21 ปีจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ไฟล่าสุดแพ้คะแนนพร้อมรบสีโอปอ ชนะคะแนนเพียรสุภาคชวัฒรัตนชัย
ทั้งคู่นะเป็นมวยเปิดเกม สี่กักเนี่ยซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงหมัดซ้ายเปิดเกมในเนี่ยแกร่งทั่วแผ่น ขณะที่เพชรสีคิ้วเนี่ย โอ้โหขวานะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา ในเหนียวแน่น มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่สี่กักมองว่ามวยทางซ้ายนี่ได้เปรียบนอกเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายขณะที่ในขวางหน้าแทงวันนี้สรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสีคิ้วกกัปนาทสนุก มาที่คู่เอกโอ้โหคู่เอกถือว่าเป็นคู่เอกฮิตฮอต เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เจอกับไมเคิลนออนุวัฒน์มวยไทยยิมหรือสาวัต ทั้งคู่เป็นใครมาจากไหน3ฟอร์มล่าสุดเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกัน
ส่วนคู่เอกชกกันในน้ำหนัก 137 ปอนด์ เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ พบกับไมเคิลอวัฒนะมวยไทยยิม เพชรมหาโชคเป็นนักมวยอายุ 17 ปีจากอำเภอลำธแมนชัยจังหวัดนครราชสีมา ไฟล่าสุดชนะน็อกโรบคอปภัทรสารนนท์ยิม ชนะคะแนนปอประตักเอกเทพภาคิน ส่วนคู่ชกของเพชรมหาโชคไมเคิล เป็นนักมวยจากประเทศไซปรัส ไฟล่าสุดชนะคะแนนโจเซฟจิตเมืองนนท์ แพ้คะแนนโดนสมพงษ์จิตเมืองนนท์ และก็มาชนะน็อกยอดนิติเพชรรุ่งเรือง
เพชรมหาโชคเนี่ยไฟเตอร์บูดุดันนะเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่นแข้งขวานี่หนักแรงขณะที่ไมเคิล ไฟเตอร์บูดุดันนะ อาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่องเป็นนักสู้มาจากไซปรัส หมัด อัปเปอร์คัตซ้ายขวาตรงเนี่ย ถือว่าเป็น signature นะถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของซาวาตหรือว่าไมเคิล นอกจากนี้แข้งขวา ในก็เหนียวแน่น วันนี้นะมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรมหาโชค วันนี้นะเพชรมหาโชคปิดอัปเปอร์คัตซ้ายปิดหมัดขวาตรง วันนี้ ปิด2อย่างนี้ ในนะในเดินคีบเดินเสียบเดินแทง นอกนี่เตะขวาสาดเข้าไปเตะขวาสาดเข้าไปที่แขนซ้ายของซาวาต วันนี้นะเบียดบทเบียดบทหงแดงมองว่าเพชรมหาโชค หนุ่มแน่นฟอร์มฮิตฮอตขณะนี้ฟอร์มดีมากๆจะเบียดเฉือนชนะ ไมเคิล อนุวัฒน์มวยไทยยิมสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่พลอยทวีศักดิ์ ทำไมถึงชี้ชัดไปที่พลอยทวีศักดิ์วันนี้มองว่านะพลอยทวีศักดิ์เร็วกว่าประมาณครึ่งจิก ขณะที่คู่ต่อสู้ช้าวันนี้จะใช้ความเร็วที่เหนือกว่าเบียดบทเบียดบทเฉือนชนะเอกบูรพา โอลูกอูสนุกนี่คือชอบหนึ่งชอบไปที่พลอยทวีศักดิ์ฟันธง ชอบที่สองนะหงแดงชอบไปที่เพชรแท้สสต้อยแปดริ้ว วันนี้มองว่าเพชรแท้นะ อาวุธมวยไทยดูว่าดูดีกว่า วันนี้ปิดเตะขาต่อยหมัด ของลูก้านะซึ่งมีทีเด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัดวันนี้ปิดเตะขาต่อยหมัดได้ในเดินกระซวกเดินเสียบวันนี้จะเบียดเฉือนชนะลูก้าเซเว่นมวยไทยสนุกนี่คือชอบ2ฟันธง ส่วนชอบ3ชอบไปที่ สี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยว วันนี้นะทางซ้ายได้เปรียบ มองว่าซ้ายหน้า มองว่าแข้งซ้ายเนี่ยแรงกว่า ในเหนียวแน่นสรีระรูปร่างดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสีคิ้วกอกัมปนาท ชอบ 3 ฟันธงสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยว ส่วนชอบสุดท้ายแน่นอนก็ต้องเป็นเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นาทีนี้ฮิตฮอตวันนี้ปิดอัปเปอร์คัตซ้ายต่อยขวาตรงนะวันนี้ปิดได้ไม่หลับไม่หล่นก่อนยืนระยะยาวๆสาดแข้งขวาในเหนียวแน่นกว่าหนุ่มแน่นกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ ไมเคิลนะ จอมดีเดือดจากไซปรัสสนุกนี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 12:15 โอ้โหถือว่าเป็นมวยดีที่น่าติดตาม FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหง118จิ้มมวยรักออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดก่อนจากกันหงแดงก็อวยพรให้ FC หงแดงนะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะอย่าลืมนะเข้าถูกบังเอาสองข้างวันนี้เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ